สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ 108thailand.com นะครับ ก็ อธิบายให้ฟังก่อน ปากกาหาย โอเค ทำแปลงปลูกข้าวให้ดู นี่นะสมมุติ ว่าตรงนี้เป็นแปลงปลูกข้าว สมมติว่าเป็นต้นข้าวนะ ติ้งต่างเอา ไอ้เจ้าพวกแมลงเต่าทองเนี่ยมันก็ คุณสมบัติมันกินเพลี้ยแต่ทีนี้ในรอบๆแปลงข้าวของผมเนี่ย ก็จะปลูก เป็นต้นมะม่วงเอาไว้ ก็จะมีลักษณะนี้ สมมุติว่าเป็นมะม่วงนะมะม่วง 3 4 5 1 2 3 4 5ประมาณนี้ โดยรอบเลย ปึ๊ดสมมุติว่ามันปลูกแล้ว ต้นมะม่วงพวกเนี้ย ก็จะมีพวกแมลงเต่าทองที่ผมไปเลี้ยงเอาไว้ให้อันนี้ซีเรียสนะคือแมลงเต่าทองเนี่ยก็จะมี คุณสมบัติในการไปทำลาย ศัตรูพืช ตามธรรมชาติก็คือพวกเพลี้ย ดังนั้นที่ผมปลูกอยู่ด้านในเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ได้ปลูกข้าวเสมอไปมันอาจจะเป็น พืชพันธุ์อื่นๆ พวก เมลอนญี่ปุ่น ข้าวโพด ต่างๆนานาอะไรพวกเนี้ย ส่วนมะม่วงที่ อยู่ในอาณาบริเวณที่ให้ดูอยู่เนี่ยก็จะเป็น มะม่วง ร่องอกมะม่วงอกล่อง นะครับซึ่งมันเก็บมาขายได้ หลังจาก นั้นแล้วยังมีพืชที่อยู่ในบริเวณอาณาบริเวณ10ไร่อยู่อีกเช่น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ น้ำหอม ลายมือไหม เป็นตุดจีบต้นเตี้ยนะครับเพราะว่า มันเก็บง่ายแล้วก็ เวลา มันตกลงมาใส่หัวเราเนี่ย ก็ไม่เจ็บมากครับมันเตี้ยไอ้ต้นสูงๆนี่มันเคย มีคน โดนมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็น แผนการคร่าวๆของผม ส่วนในแปลงทดลองที่เขาทดสอบกันอยู่ตอนช่วงแรกๆก็คือเป็นข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่น พัน โคชิ ฮิ คาริ <laughs> ตลกลายมือตัวเองเฮียบ้าไปแล้ว คุยไปขำไป ซึ่งมันมีราคาแพงแล้วเวลาดูนี่ดูแลมันนี่ก็ ศัตรูพืชค่อนข้างจะเยอะเราก็ต้องมีวิธีในการดูแลมัน เพราะฉะนั้นในการแบ่งพื้นที่10 ไร่เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะมันเล็กนิดเดียวเองนะ แต่มันคุ้มในการที่จะเอามาบริหารถ้าไปทำสนามกีฬามันก็ ไม่เท่าไหร่ เอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้ ให้ไอเดียไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ก็จบลงอยู่ที่108 Thailand เอ๊ะ .com ครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่จะ Presentation อย่างเงี้ยคาดว่าลายมือ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าไม่ได้เขียนหนังสือนานปกติใช้แต่ คีย์บอร์ด นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อตอนหน้าครับในที่เพจของ108การเกษตร เรามีอยู่ทั้งหมด45หมวดหมู่ นะครับ โอเคสวัสดี